ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาเนี่ยโดดเด่นในเรื่องการทำงานทำเงิน เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตาในช่วงนี้กันนะครับ ใครที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาช่วงนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการงาน การทำมาหากินนะครับ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ การขยายกิจการงาน ก็มีโอกาสที่จะทำได้นะครับ จะมีคนที่เกิดราศีไหนบ้าง แต่ละราศีเด่นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากราศีแรกนะครับ ก็คือคนที่เกิดในราศีกุมนะครับ คนที่เกิดในราศีกุมในช่วงนี้เนี่ยจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะครับ ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ถ้าใครที่กำลังหา partner อยู่นะครับ หาคน collab อยู่ หรือว่าหาหุ้นส่วนอยู่เนี่ย ก็จะได้เจอกับหุ้นส่วนที่ดี ได้เจอกับเพื่อนแท้ ได้เจอกับมิตรที่แท้ true นะครับ ใครที่กำลังที่จะมองหาใครสักคนที่มาช่วยเหลือเนี่ย ก็จะได้เจอกับคนที่มาช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญดวงคุณเนี่ยยังโดดเด่นในด้านของความรักอีกด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณเนี่ยลองเปิดใจคุยกับใครสักคนดูนะครับ สำหรับคนโสดนะ ลองเปิดใจคุยกับใครสักคนดูนะครับ แล้วคุณจะได้เจอกับคนดีๆในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าดวงชะตามาแล้วเราปล่อยให้มันผ่านไปเนี่ย มันก็ผ่านไปเลยนะครับ อย่าปล่อยให้ผ่านไปก็แล้วกัน สำหรับคนที่เกิดในราศีกุมนะครับ ราศีที่สองนะครับ ก็คือคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับ คนเกิดราศีมังกรดวงชะตาในช่วงนี้ของคุณนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะโด่งดัง จะประสบความสำเร็จ ทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะเข้าถึงคนดูได้มากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสได้เดินทางนะครับ ไปอย่างต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของเราในส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเดินทางการเดินทางเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะได้ดีนะครับ จากการที่เราเดินทางไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับคนที่ต่างชาติต่างภาษานะครับ หรืออาจจะเป็นลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวก็ได้นะครับ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ ใครที่ทำคอนเทนต์เนี่ยจะดีมากๆนะครับ สำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้นะครับ ใครที่คิดจะเรียนเสริมเกี่ยวกับเรื่องภาษาเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ เรื่องภาษาเนี่ยไปได้ฉลิวเลยนะครับ สำหรับใครที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ราศีที่สามนะครับคือคนที่เกิดในราศีกัน คนที่เกิดในราศีกันเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการทำงานนะครับ มีโอกาสที่จะขยับขยายงานได้นะครับ มีโอกาสที่จะมีอาชีพเสริมอีกนะครับ มีโอกาสที่จะมีหลายช่องทางนะครับ จริงๆคนเราเนี่ยการมีหลายๆอาชีพเนี่ยมันก็ดีอย่าง เพราะว่าในยุคนี้นะครับ ในยุคที่การแข่งขันสูงที่สุดในตลอดรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยยุคนี้เรียกได้ว่าเป็นยุคที่มีการแข่งขันที่สูงสุดๆแล้วนะครับ ฉะนั้นการมีอาชีพที่มันมากกว่าหนึ่งอาชีพเนี่ยมันย่อมปลอดภัยกว่านะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่เป็นคนไทยอยู่ในประเทศไหนก็แล้วแต่การมีหนึ่งอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพเนี่ยมันปลอดภัยยิ่งกว่านะครับ เออคืออันนี้เล่าให้ฟังนิดนึง คือมีคนรู้จักผมเนี่ยขนาดเคยทำงานในบริษัทที่คิดว่ามั่นคงมั่นคงเนี่ยยังเขาเรียกว่าอะไรยังถูกปลดออกได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราอย่ามั่นใจในอาชีพใดอาชีพหนึ่งมากเกินไปนะครับ เพราะว่าในยุคนี้เป็นยุคที่การแข่งขันสูงมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ การมีอาชีพที่มากกว่าหนึ่งอาชีพเนี่ยมันช่วยได้ เยอะเลยนะครับ ช่วยให้ชีวิตเราปลอดภัยขึ้น เยอะเลยนะครับ ฉะนั้นยุคนี้เนี่ยอย่ามีอาชีพเดียวนะครับ ก็ลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับว่าอาชีพใหม่ๆที่คุณพอจะทำได้เนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยหลายๆอาชีพสามารถทำบนโลกออนไลน์ได้แล้วนะครับ อาจจะใช้เวลาพักเที่ยงนะครับ หรือใช้บางคนใช้เวลาที่อยู่บนรถด้วยซ้ำนะครับ บางคนขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็คิดคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ด้วย มือถือเครื่องเดียวก็มีให้เห็นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของเทคโนโลยีนะ ถ้าคุณเข้าถึงมือถือได้ คุณเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ไอเดียละ ต้องมาวัด ต้องมาฟาดฟันกันที่ไอเดียที่คอนเทนต์แล้วนะครับ โอเค ราศีที่สี่นะครับ ก็คือคนที่เกิดในราศีมิถุน คนเกิดราศีมิถุนดวงเนี่ยบอกได้เลยว่าจะเด่นจะดังในช่วงนี้นะครับ จะประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมนะครับ ได้รับการยอมรับนับถือจากคนในสังคมที่คุณอยู่นะครับสำหรับใครที่เกิดใน ราศีมิถุนนะครับ ก็พูดง่ายๆคือว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยจะทำให้คนที่อยู่ในสังคมของคุณเนี่ยนับหน้าถือตาคุณนะครับ ยอมรับในฝีมือของคุณ ยอมรับในตัวของคุณขึ้นมานะครับ ถ้าคุณทำคอนเทนต์บนโลกออนไลน์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโด่งดังได้เร็วในช่วงนี้นะครับ ก็ แต่ขอให้เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับ แล้วจะดังได้อีกนานเลยสำหรับคนที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ เพราะว่าดวงคุณเนี่ยมาแล้วนะ ยังไงก็อย่าปล่อยไปก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ คนเกิดในราศีมิถุนเนี่ยเด่นเรื่องการเจรจาคำพูดการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วนะครับ ดวงคุณเนี่ยไม่แพ้ใครในเรื่องนี้ก็เอาจุดเด่นของคุณออกมาใช้นะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะ แต่ว่าต้อง ต้องฝึกนะครับ บางคนเนี่ยที่อาจจะยังไม่เคยพูดเนี่ยก็อาจจะต้องมาฝึกบ้างนะครับ จะได้ พูดเป็นเนาะ ส่วนราศีที่ห้านะครับ ก็คือคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ เน้นใช้คำว่าเน้นนะครับ ไปทางผู้หญิงนะครับ ผู้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผลักดันส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จช่วยเหลือให้ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเนี่ยก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ มี รายได้มากกว่าเดิมนะครับ ใครที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยบางครั้งคุณอย่าไปคิดเยอะว่าเอ้ยการเราเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยเราเหมือนคนประจบหรือเปล่า บางครั้งในบางเหตุการณ์ ผมใช้คำว่าบางเหตุการณ์นะครับ ถ้าเรากับคู่แข่งเราแบบมันเท่าๆกันเนี่ย บางครั้งก็ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราพูดไปเขาไม่ฟังเรานะครับ ก็อาจจะต้องจำเป็นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จได้นะครับ มีเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเส้นทางลัดนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับ นี่แบ่งปัน องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญพระรา พญาครุฑนะครับ อ่า หลังพระราหูนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ อยู่ในกล่องแบบเดิมๆเลยนะครับ ก็คือไม่เคยแกะมา ไม่เคยแกะออกมาเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากบูชาเสริมดวงชะตาให้เป็นสิริมงคลนะครับ ติดต่อกันได้ทางไลน์ได้เลยนะครับ เพราะว่า เหรียญนี้เนี่ยไม่เคยแกะออกมาเลยนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้เลย สวยๆ หายากนะครับ แล้วก็ลงยาเนี่ย โอ้โห แจ่มมากนะครับ เสริมดวงชะตาให้สูงส่ง เข้มแข็ง มีโชคลาภนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ